อ้าวฮัลโลสวัสดีครับพี่ปาม เฮล l ลเฮล lo ครับทุกคนครับทุกคนครับคิดถึงเหมือนกันพี่ปามพรุ่งนี้ เอ็กโซคัมแบ็กนะครับผมทุกคนครับพวกนี้เอ็กโซคัมแบนะครับเออไม่เข้าใจคนระับเหมือนกันว่าทำไมทวิตมิกติดเหลืองบ่อยไปหาอะไรกินได้ Waste a d e n เอ่อวิดฮสฟาเธอพี่โอ้ม่ตั้มบอกคิดถึงเป็นยังไงบ้างครับผมสบายดีไหมครับเหนื่อยไหมพี่อยากไปอยู่กองด้วยอ่ะว่างแล้วอะ ในเอดินเอดีนเอดินอยู่บ้านพี่เอิร์ธครับผมตัดผมใหม่ใช่ครับเพิ่งไปตัดมาเมื่อวานมันผมยาวแล้วอะก็ตัดหม่นะอ้วนเหมือนนะ คนนั้นแหละฮะเอ็กโซลคัมแบ็กนะครับพรุ่งนี้ตื่นเต้นอ่ะดีใจฮะเพิ่งสอบเสร็จครับผมไม่ได้เรียนอะสมพรมาวันไหนสมพร อาจจะมาก,ก่อนครับผมอาจจะเร็วๆนี้ maybe maybe อีกไม่กี่วันวงเด็กโซคัมแบ็ก <ack> ใช่ฮะผมเมนพี่จุนนะครับผมอ๋อเซฮุนต้องเปิดเพลงแล้วปะอยากเป็นดีเจ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ครับผมลูนะ่าออโซลาทีมไม่มีทีมฮะกินข้าวหรือยังครับทุกคน มีคนถามกินแล้วฮะ tomorrow comeback ไม่ไปบางนาเขาทวันนี้เราก็ต้องอยู่อโศซบ้างเลยฮะเราจะไปบางนาตลอดก็ไม่ได้นะเรามาเล่นต่อคำถามกันดีกว่าครับทุกคน ทำไมต้องทำไมต้องตั้งชื่อว่าสมพรคือมันเริ่มมาจากอินสปายมาจากชื่อพี่สาวมิกพี่สาวมีชื่อว่าสมปาถนาใช่ปะแม่ชื่อโสพินภามีชื่อสา,สาภาพรู้สึกว่าครอบครัวเราเป็นสอเสือกมาเลยเว้ยแล้วก็แบบน้องสาวน้องสาวชื่อสุดสุดปาถนาก็เลยแบบเอ้ยเนี่ยมีเนีแบบอยากได้ชื่อแบบความหมายดีแล้วขึ้นต้นด้วยสอเสือก็เลยเป็นสมพรฮะ ก็อยาได้อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะอีกตัวหนึ่งถ้าถ้าอีกตัวหนึ่งจะต้องชื่อว่าสมหมายคิดถึงเอดินก็ไปติดตามเอดินได้เลยครับผมดิเอดินในจีเป็นคำถามกันดีกว่า หาคำถามอยู่นะครับทุกคนร้องเพลงให้ฉันฟังหน่อยอยากฟังเพลงอะไรฮะ มีคนถามว่ามีมีน้องสาวด้วยเหรอจริง,รงๆก็เป็นน้องสาวแต่แบบเป็นลูกพี่ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเออรู้สึกว่าคนรอบๆตัวเราก็มีชื่อชื่อแบบขอเสือเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วความหมายก็ดี Crush เมนเอาหายังเมนใครในเอ็กโซ ไม่ใครในเอ็กโซพี่พี่พี่จุนครับผมรู้จักไหมครับพี่ซูโฮไอ้ทุกคนทำไมมาใช้เน็ตไม่ได้นะแป๊บนึงนะจะอยากจริงๆอยากเปิดคลิปอันนั้นให้ดูอยากเปิดคลิปที่เขากำลังจะทำแบบให้ทุกคนดู ตัดผมทรงอะไรเฮ้ยทุกคนมีไปเปลี่ยนทรงผมมาด้วยเป็นโมดเลดลเว้ยเพราะว่ามีได้อินสปายมาจากหนังเรื่องมุกทูเฮเว่น แล้วสวยหรอครับชมครับชาอึนอูอ๋อชาอึนอูแอบ o ู u t e l ชาอึนอู come back come back home ไม่ใช่นัมันถูกอีนวนันสวัสดีครับจ่าโฮสบายดีครับผมจ่าโฮอายุ Spoil เดือนนี้เดือนนี้เดือนมิถุนาคมใช่ไหม Exo come back พรุ่งนี้ m i u s you and เออ thank you so much we miss you too อะไรอยู่อยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอไม่เหงาครับผมเพราะว่าเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่สมพรจะมาคิดว่าถ้าสมพรมาก็คงไม่น่าจะได้นอนนะด้ยจากการที่เห็นพี่เอิรอย่างเอดินแล้วไม่น่าจะได้นอนน้องติ่มคือใครอะ่ะ เน็ตมันเป็นไรอะนี่ไงเพราะว่าไม่ได้ใช้ดีแท็กแน่เลยอา่ใช้ดีแท็กละเน็ตดีละเห็นไหมดีเลย I will visit Thailand soon on me and I will wait for you cooking for me ห <laughs> <laughs> อมลงแล้วก็ที่ใครอ่ธรรมดาปะบอกแล้วว่าจะลดน้ำหนักทุกคนมานนั้นเว้ยเราไปเราไปซื้อของแล้วก็วมีคนทักเราว่าเมืองหน้าเว้ <laughs> นี่เพิ่งไปตัดผมมาใช่ครับถ้าสมพรมาเมื่อไหร่จะไลฟ์ปวดน้องไหมเอ้ยรัวห่วงอะแต่ก็ก็คงให้เห็นแหละบงาง BTS fan yes มิกลดยังไงก็ของมิกก็คือรดอาหารแหละครับพอมิกกินเยอะไง <So> I have to go bye bye เมื่อวานมีคนเจอมิกด้วยใช่ครับผมไอจีมิกดีเลยเหรอมิกอยู่ปีไหนอยู่ปีห้าครับผมปีห้าแล้วฮะปีห้าสักที เธอไม่ได้ผมมาตัดผมไม่ใช่ครับผมผมอผอมพาผมผอมนฮะเมืองนั่งก็จะออกแต่ละอีพีนาะนจริงๆเฮ้ยฝนตกไหมไม่ตกนะครับกำลังสว่างเลยเฮ้ยเรามาเล่นต่อนถามต่อดีกว่า It never, it never well, ชอบน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นน้ำธรรมดาครับผมเล่าตอนซื้อสมพรเหรอ เออไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทําไมแบบไปไปได้สมพรคือรู้สึกว่าอยากมีแมวอ่ะรู้สึกว่าตัวเองแบบพร้อมที่จะดูแลดูแลสัตสักตัวหนึ่งได้แล้วอ,อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปนั่งดูว่าแบบพันไหนที่เราอยากอยากแบบอยากดูแลน้องอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเราก็เราไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบสายพันธุไหนควนี้ใส่ของใครเอ้ะนีสใส่ของเขาอ่ะ ที่น่าจะเหมาะกับกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปได้ที่สกอตติสกับกับบีทิชแล้วเราก็เลยเลยไปศึกษาเรื่องแบบสุขภาพของน้องอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราชอบบีติชมากกว่าอยู่แล้วเ,ลเ,ออเราก็เลยเออเลยไปศึกษาดูอะไรอย่างเงี้แล้วก็รู้สึกว่าน้องอ่ะเป็นเป็นพัน์ที่แข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็น้องเป็นคนที่ เขาบว่ามีโรคส่วนตัวเหมือนเราเราก็มีโรคส่วนตัวเนี่ยคือขี้อ้อนบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบตลอดเวลาอะไรอย่างนี้แบบนี้ใส่มีโรคส่วนตัวสูงแล้วก็ต้องเป็นความแบบนิ่งๆใน,นความแบบสาวบิิชอะไรงี้พี่มิกไม่อยากมิกไม่อาบน้ำอยู่ <laughs> อย่าเลี้ยงสุนัข ุกนักก็ก็น่ารักนะแต่ว่ามีรู้สึกมีชอบแมวมากกว่าเราก็อยากเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบเลี้ยงดีๆเลี้ยงแบบรักๆมากๆจริงๆเอาเขาก็ต้องรักกันเนาะสาวบิทิตปสัสซานเอ้ยแต่วิมรู้สึกว่าแบบเออเลือกแมวตามคาแรคเตอร์เอาที่แบบนี้ใส่คล้ายๆตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าก็ขี้เล่นสนุกแต่ก็แบบมีรอบส่วนตัวของตัวเองอะไร่งเงี้ย ไม่อยากเรียนแม่ตามไม่ <laughs> ไม่อยากโดนแม่ตาเรียนครับผมใหม้เสียงไปก่อนภาพฮะคอน ทานข้าวกับอะไรเหรอคะแล้วเมืเ่อกกินข้าวยังอ๋อกินไปแล้วครับผม Can you say something in English w o o d คิดว่าสมพรกับเอดินจะทะเลาะก,กันไหมจากที่เห็นในรูปคิดว่าสมพรน่าจะดือ้อคิดว่าสมพรอาจจะเป็นคนฟาดเอดดนก็ได้ น้องเรือเอ้นยนี่ก็ขี้เล่นนะหนูคุยกับแม่ซื้อเอ้ยคำถามมันหายไปไหนหมดแล้ววะคน อันนี้เข้าค่าย G M M สมัครยากไหมคะพบอมีความฝันเออมิกไม่รู้เลยเพราะว่ามิกไม่ได้เข้ามาจากการเข้าแบบไปเทสหน้าก,กล้องอไร่เงี้ยงงมิเข้ามาจากการไปแคสบทเราแบบพอแคสบทได้ก็เลยได้เข้าครับผมอันน้ต้องลองไปถามคนอื่นดูแต่เหมือนจะมีเทสก่อนนะมิกไม่แน่ใจเหมือนกัน สมพรพันอะไรสมพรก็คือพันธ์บิิชอ็อตแฮร์ครับผมวิิชอ็อตแฮร์ใช่เป็นพัน์ที่เขาเอาไปแบบเหมือนต้นกำเนิดพันธ์อื่นๆเยอะมากทำไมถึงเลือกสมพรเหรอครับอืถูกชะตารู้สึกว่าชอบแมวตาคมอ่ะ ชอบเมยตาสวยๆวยอะแล้วแบบสมพรก็ก็ตาคมแบบตาคมมากไรเงี้ยแล้วแบบตาน้องมันไม่ใช่สีฟ้าสักทีเดียวมันแบบเหมือนสีน้ำเงินเหมือนสีม่วงแบบตาสวยอะพอสมพรเล่นกับอาซาอาซาอาซาเวก้าเล่นกับอาซาแล้วกลัว เราเล่นครับทำไมถึง S <S <uce myself> เคยร bueno ีวิวพี่เมืองน้่ารีวิวพี่บอกหน่อยน้องหมอกเหรอฮะน้องหมอกก็อาจะเป็นแบบผู้ชายนิ่งๆที่ยบเสียงหล่อๆแล้วก็แบบมีความแบบมาเท่ฮะ พิมิกค่ะอะไรอะไรบอฟิลฟิลนี้ฟิลนี้เ h e f ฟอ m j มเจแปน thank you พี่เออทำอะไรอยู่ไม่รู้เหมือนกันครับผม อยุโ tacos, โ rats, you know, ่มหลังสมพรจะเดองมาน้องมิกไหมคะไม่รู้เหมือนกันครับพี่เตพี่เตก็ต้องดูแลแหละฮะโอโเกยดเลยเอดดนอยู่บ้านพี่เอิร์ธเนี่ยครับทุกคนเอดดนกับพี่เอิร์ธอยู่บ้านเขาครับ เมืองนาะดีพีขอบคุณนครับผมโอ้ยจะถึงเอดิมเหมือนกันแล้วเนี่ยสินเจา้าเตยพี่เลี้ยงแมวแล้วใช่ฮะพ,พี่เตเลี้ยงมิกด้วยฮะไม่ใช่แค่เลี้ยงแมวนะเจ้าสมพรให้แม่ตาได้ไหมไม่ได้ลูกฉันน้องพี่เจบาะไกใครเลยครับ <im itation> ไม่รู้แล้วอืถ้าสงสามติดพี่เอจะทำยังไงเราก็ต้องให้เราต้องแยกห้องเขาเราต้องไม่ให้เขาอยู่ด้วยกันเขาจะได้ไม่ติดกันแค่นั้นแหละ พี่แปะมาว่าห้ามซื้อแต่มีส่งรูปมาให้ดูพี่แปะห้ามซื้อแต่มีกะกดซื้อเลยแล้วก็ส่งรูปไปให้ว่าสวัสดีหลานหน่อยขอดูคำถามก่อนอยากเห็นหน้าสมพรหรอมันมันให้ดูในนี้ไม่ได้ปะเฮ้ยเราสามารถแชร์รูปได้เหรอเนี่ยดูวันนี้ โอ้ไม่ก็มันไฮเทคขนาดนี้แล้วเหรอกาไลฟ์ไอจีรู้เลยไม่ได้นี่ไงสมพรเห็นแล้วใช่ไหมครับผมสมพร น่ารักใช่ไหมฮะน่ารักเหมือนเจ้าคอมไหมฮะแล้วครับเกี่ยวซื้อของความรับลานแล้วนะของเล่นเยอะซื้อเลยเยอะแล้วเหมือนกันครับผมตัวเนี้ยไม่มีที่เก็บแล้วฮะรักจางสมพรแล้วครับพี่โก้แล้วน้องมิกแล้วครับนาชู่อแ ไอเกิร์ลยสพี่อาร์มแชร์ว่าจะมีที่เดินไหมเหมือนเต็มด้วยของแมวน่ารักเหมือนพี่เอิร์ธเลยค่ะเอดดเริ่มติดพี่หรือ,อยังไม่ติดเลยไม่ติดเลยอะไรฮะทุกคนไปแล้วนะครับบ๊ายบายฮะ